สวัสดีค่ะ พบกับช่องณิชาอินฟินิตี้ วันนี้เราจะมาทำเมนูหมกหน่อไม้หมูสามชั้นกันนะคะ ทำง่ายๆตามสไตล์บ้านเราเลยค่ะ วัตถุดิบหลักก็คือหน่อไม้ต้มใบย่านางนะคะ และเอาส้อมมาขูดให้เป็นเส้นๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีพริกแห้งตำกับหัวหอม แล้วก็ซอยตะไคร้ตำไปด้วยนะคะ และเราก็มีตะไคร้หั่นใหญ่ขึ้นมาหน่อย ใส่ผสมเข้าไปด้วยค่ะ แล้วก็รองลงมาก็คือหมูสามชั้นค่ะ หมูสามชั้นวันนี้ใส่ไปหนึ่งเส้นนะคะ หั่นไม่ต้องหนามากค่ะ แล้วก็เติมน้ำย่านางนะคะ ที่เราต้มหน่อไม้เอาไว้อะค่ะ ใส่ไปด้วยนะคะ จะได้มีน้ำในการคนค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ข้าวเบือค่ะ ข้าวเบือก็จะเป็นข้าวเหนียวดิบค่ะ แช่น้ำ แล้วก็นำมาโขลกให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ใส่ไปมันจะเพิ่มความ เกาะตัวน้ำก็จะข้นขึ้น เวลาเราทำออกมาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็คนค่ะ คนผสมให้เข้ากันดีนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าค่ะ ใส่น้ำปลาร้าไปสักสองทัพพีก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสค่ะ จากนั้นก็คนจนให้เข้ากันดีนะคะ ดีเราได้หน่อไม้จาก ธรรมชาติมาค่ะ อ่อนมากๆเลยนะคะ ได้มาก็นึกถึงเมนูนี้ค่ะ ก็ซื้อหมูสามชั้นมาลองทำหมกหน่อไม้ ตามสไตล์บ้านเราทำแบบง่ายๆเลยนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ลูกโดดไปด้วยนะคะ เพิ่มความเผ็ด เวลาใครต้องการเผ็ดมากเนี่ย ก็เคี้ยวลูกโดดไปได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่ใบแมงลักค่ะ ใบแมงลักก็สวนป้าข้างบ้านเลยนะคะ เมนูนี้ต้องมีใบแมงลักเลยนะคะ จะเพิ่มความหอมให้หมกหน่อไม้เราได้อย่างดีเลยค่ะ คนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ และเราก็แตะๆชิมรสค่ะ ว่ารสชาติเนี่ยเป็นที่พอใจหรือยัง มีเค็มมากน้อยแค่ไหนยังไงลองแตะๆดูนะคะ แล้วก็ปรุงเพิ่มเอาให้ที่พอใจได้เลยค่ะขอเติมผงนัวนิดหน่อยนะคะ เติมน้ำปลาร้าเพิ่มอีกทัพพีนึงค่ะ คราวนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ ปรุงรสเพียงเท่านี้เองนะคะ คนผสมให้เข้ากันดี และเรามาห่อกันเลยค่ะ ซ้อนใบตองสองชั้นนะคะ แล้วเราก็ตักหมกหน่อไม้ที่เราผสมไว้มาสัก หนึ่งถึงสอง ทัพพีนะคะ ดูเอาพอดีนะคะว่าใบตองเล็กใหญ่ยังไงนะคะ แล้วเราก็ห่อสองข้างประกบเข้าหากัน แล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันกัดเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ หนึ่งห่อ เดี๋ยวเราก็มาห่อไปเรื่อยๆนะคะ อ่า อันนี้น้ำซึมไม่เป็นไรค่ะ เราวางในซึ้งค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปนึ่ง และระหว่างห่อนี่เราตั้งน้ำไว้รอได้เลยนะคะ ห่อที่สองค่ะ เราก็ตักเอาดูเอาพอดีกับใบตองนะคะ ห่อเล็กห่อใหญ่ก็อยู่ที่ใบตองนะคะ ค่ะ ห่อแบบง่ายๆเลยค่ะ จับประกบตรงกลาง ตามคลิปนะคะ จับประกบแล้วด้านข้าง แล้วก็ทำเป็นจีบโอบเข้าไปหากันนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็ถ้ากัดได้เลยก็กัด ถ้ากัดไม่ได้เนี่ย เอาใบตองอีก อีกแผ่นหนึ่งค่ะ มารองแล้วก็กัด มันก็จะอยู่แล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้ไปจนหมดเลยนะคะ ห่อเสร็จน้ำเดือดพอดี กลัวน้ำจะแห้งเติมน้ำไปนิดหน่อย แล้วก็ตั้งเลยค่ะ ตั้ง เปิดไฟน้ำเดือด ปิดฝา จับเวลาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที ก็สุกแล้วค่ะ สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาแกะดูกันเลยนะคะ ว่าด้านในจะเป็นยังไง สีสันหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะ ทั้งใบแมงลัก ทั้งตะไคร้ ถ้าถูกใจเมนูนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องณิชาอินฟินิตี้ด้วยนะคะ จะได้มีเมนูใหม่ๆมานำเสนอค่ะ เราลองไปชิมกันดูนะคะ หมูนิ่มดีค่ะ ทุกอย่างสุก รสชาติพอดีเลยค่ะ อร่อยมากๆ รสชาติไม่เผ็ดมากนะคะ เราใส่ลูกโดดเอาไว้สำหรับคนชอบกินเผ็ดค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ